สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ในเรื่องของความรักช่วงไตรมาสที่2ของปีก็คือจังหวะเมษายน พฤษภาคม มิถุนายน 3 เดือนเต็ม เรามาดูกันค่ะว่า 3 เดือนนี้นะคะ กว้างๆ เป็นการทำนายแบบกว้างๆมากๆ ของชาวราศีตุลความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ใน 3 เดือนนี้เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเช่นกัน เพราะว่าดาวใหญ่ดาวตรีเทพจะย้ายราศีนะคะ อันดับแรกเลยก็คือดาวพฤหัสย้ายราศีออกจากภพมรณะเข้าสู่สุภะต่อไปนี้แหละ ชาวราศีตุลนะคะ ไม่ว่าคุณทำงานที่ต้องมีการติดต่อสื่อสารอะไรใดๆ โอ้โห จะนำพาโอกาสความเจริญความรุ่งเรือง นะคะ ของชาวราศีตุลโดยตรง การเริ่มต้นการบุกเบิกสิ่งใหม่ๆ การโยกย้ายการได้ทรัพย์สินต่างๆด้วยเช่นกันนะคะ ในเรื่องของแล้วก็ดาวราหูอีกก็จะย้ายวันที่ 5 พฤษภาคมอีกนะคะ โชคนะคะ เรามองว่าคุณกำลังจะมีโอกาสมีโชคในเรื่องของไปเกี่ยวข้องกับ ทรัพย์สินสินทรัพย์หรือโชคอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นมาแบบไม่คาดคิดได้นะคะ ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็รวมไปจนถึงดาวเสาร์ก็จะย้ายนะคะ ดาวเสาร์คือดาวเจ้าเรือนพันธุนะคะ ย้ายเข้าสู่ภพอรินะคะ เป็นเล็งวินาศปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันก็อาจจะมีอะไรที่มันคลี่คลายขึ้น นะคะ ตรงนี้นะคะในเรื่องของความรักเนี่ยจริงๆแล้ว เรื่องของดาวย้ายเดี๋ยวไว้ไปว่ากันช่วงจังหวะดาวย้ายนะคะ เพราะว่าดาวราหูก็ลงไปให้เรียบร้อยแล้วไปดูย้อนหลังไปฟังย้อนหลังกันได้ เรื่องของความรักใน3เดือนนี้ก็ต้องมีจุดเปลี่ยนเช่นกันค่ะนะคะ โดยเฉพาะตั้งแต่กลางเดือนเมษาไปแล้วดาวอาทิตย์เข้ามาเล็งรักเป็นมหาอุดด้วยชาวโสดจะมีโอกาสได้พบรัก นะคะ แล้วตัวตนของคุณเอง ดาวประจำตัวของคุณเองก็ยังสถิตภพอริใครที่มีปัญหากับความรักในเรื่องของการปกปิดปิดบัง สิ่งซ่อนเร้นต่างๆนานานะคะ คุณระวังด้วยเพราะว่าดาวศุกร์ก็ไปเล็ง เรียกว่า จะมองว่า ไปเล็งอริด้วยอ่ะ ไปเล็งวินาศค่ะนะคะ อะไรที่ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นเนี่ยก็ต้องควรระวังนะคะ ตรงนี้ด้วยนะ มันจะมีจุดเปลี่ยน อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะ ว่าความรักของชาวราศีตุลจะเป็นยังไงบ้างค่ะใน3เดือน คร่าวๆนะคะคร่าวๆมาดูกันค่ะ ชาวราศีตุลคู่รักครอบครัว ในบางท่านนะคะ จะต้องมีเหตุในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจโอกาสอะไรใหม่ๆ โอกาสการลงทุนนะคะ ในเรื่องของ ธุรกิจกิจการการงานการค้าการติดต่อ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องเร่งติดต่อเร่งประสานงานแล้วถ้าคุณมีลูกค้า หรือคุณต้องทำการค้าต่างถิ่นแดนไกล หรือคุณจะมีเกณฑ์การเดินทางชีพจรลงเท้านะคะ ในเรื่องของงานทางไกลงานต่างประเทศต่างๆนานาใครรอคอยเงินอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือคุณอาจจะมีปัญหาธุรกรรมการเงินบางสิ่งบางอย่างคู่รักครอบครัวเนี่ยก็น่าจะมีในเรื่องการจัดการในเรื่องของ เขาเรียกว่ามีรายจ่ายแหละเท่าที่เห็นแต่คุณยังเอาตัวรอดได้นะคะคุณยังมีช่องทางการเงินเข้ามาหรือคุณจะมีเหตุค่าใช้จ่ายเรื่องของบ้านเรื่องของรถอะไรก็ว่ากันไปเรื่องของสุขภาพร่างกายของคนในครอบครัวก็ว่ากันนะคะตรงนี้แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้น3เดือนนี้นะคะเป็น3เดือนของหัวเลี้ยวหัวต่อหรือคุณอาจจะต้องหัวเลี้ยวหัวต่อในเรื่องของอะไรการลงทุนธุรกิจการทำอะไรใหม่ๆรวมไปจนถึงหน้าที่การงานใหม่การเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานเกิดขึ้นนะคะคุณอาจจะเจออะไรบางสิ่งบางอย่างแหละนะคะในเรื่องของสายงานการ ผิดใจกันกับใครบางคนนะคะหรือแม้แต่กระทั่งคู่หุ้นส่วนต่างๆนานาด้วยนะคะ3เดือนนี้ก็อาจจะมีในเหตุที่ว่า การแยกย้าย การเริ่มใหม่โอกาสอะไรใหม่ๆนะคะของชาวตุลช่วงนี้3เดือนบางที จะมองแบบนี้นะชาวราศีตุลคู่รักครอบครัวเนี่ย อาจจะมีในเรื่องของ การเป็นกังวลรายจ่ายในบ้านไหม หรือคุณอาจจะเป็นกังวลกับใครในครอบครัวไหมได้ด้วยนะคะตรงนี้หรือคุณอาจจะต้องมีเหตุการณ์ไกลบ้านล่ะบางทีคุณอาจจะต้องแบบว่าอยู่ในช่วงของคนที่ว่าต้องตัดสินใจเพราะบางทีเราต้องไปติดต่องานทางไกลหรือต้องไกลบ้านนะคะส่วนบางท่านใครที่มีในเรื่องของการจัดการ ธุรกรรมเกี่ยวข้องกับบ้านกับรถนะคะตรงนี้ก็อาจจะมีในเรื่องของการจัดการด้วยนะคะสำหรับคู่รักครอบครัวเนี่ยหนึ่งแหละเดินทางไกลงานทางไกลงานโอกาสงานผู้ใหญ่ส่งเสริมอุปถัมภ์เดี๋ยวคุณจะมีโอกาสได้ผู้ใหญ่ส่งเสริมอุปถัมภ์ด้วยใครที่ต้องการเปิดธุรกิจกิจการต่างๆนานาจังหวะนี้มีโอกาสมากๆที่คุณจะต้องได้เปิดธุรกิจกิจการการเริ่มงานใหม่ๆอาจจะยังไม่ถนัดซะทีเดียวแต่ด้วยตัวตนของคุณอยู่แล้วดาวคุณเป็นมหาอุดนะคะลุยสู้สร้างโอกาสมาชาวราศีตุลจะมีโชค นะจะมีโชคบางสิ่งบางอย่างโดยเฉพาะโชคจากการติดต่องานทางไกลก็ได้หรือจะมีโอกาสอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะเป็นเงินเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะโชคใหญ่เข้ามานะคะส่วนสำหรับ คนที่มีปัญหาแล้วก็คนโสดในตำแหน่งเรื่องของการงานการเงินตรงนี้มาฟังได้นะคะเพราะในตำแหน่งของคู่รักครอบครัวจะไม่ได้ทายแตกแยก ส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก กลับมาทบทวนในความสัมพันธ์ดีๆค่ะ อะไรที่หนักนิดเบาหน่อย นะคะให้อภัยได้ก็ให้อภัยกัน นะคะตรงนี้อย่าใช้อารมณ์ อย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งเพราะว่าช่วงนี้จุดหัวเลี้ยวหัวต่อเช่นกันแล้วก็ใครก็ตามที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มีเรื่องราวของการปกปิดปิดบังซ่อนเร้นไม่ว่าคุณ จะเป็นต้นเหตุหรือแฟนของคุณจะเป็นต้นเหตุก็ตาม นะคะความสัมพันธ์น่ะนะคะคุณจะต้องเร่งเคลียร์นะคุณจะต้องเร่งเคลียร์ตัวเองนะคะไม่งั้นเรื่องมันจะเกิดนะเรื่องมันจะเกิดส่วน บางเคสก็จะรับทราบได้ อะว่า ในความสัมพันธ์มันมีอะไรแอบแฝงเคลือบแคลงคุณอาจจะมีความสงสัยก็ได้ถ้าเขาเป็นฝ่ายผู้กระทำนะคะตรงนี้คุณก็จะต้องมีความสงสัยเคลือบแคลงแล้วแต่บางครั้งบางคราวเนี่ยบางท่านก็รับทราบนะคะเพียงแต่ว่าคุณจะต้องทำอย่างไรล่ะพยายามสิคะในความสัมพันธ์มันจะได้ไปต่อหนักนิดเบาหน่อยก็ต้องลองให้อภัยดูไหมให้โอกาสไหมเป็นการให้โอกาสนะคะ หรือบางเคสก็จะรู้สึกถึงว่า คุณอาจจะแบบว่า คิดตัดสินใจไปเลยอะอย่างนั้นอะอาจจะเป็นการตัดสินใจด้วยอารมณ์อะไรก็แล้วแต่หรืออารมณ์ประมาณว่าคุณจะกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจถามอะไรอย่างเงี้ยกล้าแบบว่า กล้าที่จะลองแบบ ตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นการห่างเหินได้ไหมก็เป็นการห่างเหินได้ นะคะตรงนี้ด้วยเพราะว่าบางท่านเนี่ยรู้สึกได้ว่าความสัมพันธ์มันไม่ดีขึ้นเลยแล้วก็ไปรับรู้มาอีกไม่ใช่ไม่รับรู้นะคะคุณก็ต้องรับรู้มาสักพักหนึ่งแล้วด้วยบางท่านส่วนบางท่านที่ไม่เคยรับรู้ก็จะรับทราบ การที่เขากับคุณห่างไกลกันก็ได้หรือเขาทำงานไกลๆเขาเดินทางตลอดเวลานั่นแหละค่ะมันอาจจะเป็นสาเหตุนะคะแต่ใดๆเสียในเรื่องของความสัมพันธ์ระวังมีเหตุการณ์จุดเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น นะคะไพ่การเปลี่ยนแปลงขึ้นมาให้เห็นแล้วนะคะ ใครแค่ห่างๆเหินๆ อย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์เขานั้นพอ นะคะตรงนี้ไพ่เขาฟ้องมาอยู่แล้วมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น จากพฤติกรรมแบบนี้แหละ นะจากพฤติกรรมแบบนี้ ทีนี้ หรือการเปลี่ยนแปลงของคุณเขาอาจจะไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนี้แต่เขาต้องมีเกณฑ์การห่างเหินจากคุณการห่างเหินจากคุณมันส่งสัญญาณละว่าเขาอาจจะมีในเรื่องของคนอื่นเข้ามาพัวพันนับจากนี้ไปละนั่นแหละค่ะคือปัญหาละ นะแต่เพียงแต่ว่าถ้าเรารู้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวปัญหาเรากังวลว่าปัญหามันจะเป็นแบบนี้เราจะต้องทำอย่างไรล่ะให้ความรักของเราอ่ะเขาอยู่ใน เขา เรียกว่าลูกไก่ในกำมือต้องทำยังไงเราก็ต้องบริหารเสน่ห์เราก็ต้อง ดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของความรัก นะคะอันนั้นมันเป็นข้อแก้ได้ มาดูนะ คนของคุณนะคะ เขาบางท่านเรื่องยังไม่เกิดหรอกแต่แบบว่าบางทีแฟนไกลกันอะกังวลละคิดเยอะละอะไรอย่างนั้น นะคะมีปัญหาละ เพียงแต่เราต้อง ฉกฉวยโอกาสตรงนี้ นะคะในเมื่อเขาต้องกับเราต้องไกลกันเราก็ต้อง บริหารนะคะบริหารความรักเติมเต็มกันและกันบ้าง โอ้ ฝั่งเขา มีทางเลือกอื่นอะ บางทีทางเลือกอื่นอาจจะเป็นเพราะการไกลกันรักแท้แพ้ระยะทางตอบมาให้ชัดเจนแล้วอะนะคะหรือการที่เขาไปเริ่มต้นงานใหม่ๆอะไรใหม่ๆอาจจะหมายถึงอะไร นี่แหละ นะคะเขาอาจจะพบใครสักคนหนึ่งในสายงานก็ได้ หรือถ้าเขาอยู่ไกลกันกับคุณยิ่งแล้วใหญ่เลยอะเขาอาจจะมีทางเลือก ที่เขาอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทางเลือกใหม่ๆมันก็น่าจะมันน่าจะสะดวกกว่ามันน่าจะสบายกว่าหรือมันน่าจะเหมาะสมคู่ควรกว่านั่นแหละคือสาเหตุนะคะตรงนี้ด้วยนะแต่ถ้าใครมีเรื่องราวปกปิดปิดบังซ่อนเร้น เขาอาจจะมีคนอื่นปกปิดปิดบังซ่อนเร้น โดยที่เขาไม่คิดว่าคุณจะรับทราบ นะคะ แต่พอคุณรับทราบแล้ว จะมองว่าแบบไหนอ่ะ จะมองว่าถ้าคุณรับทราบถ้าคุณคุยกับเขาไม่เข้าอกเข้าใจ หรือเขาไม่มีความประสงค์ที่จะคุยอะไรกับคุณ เขาจะเงียบไปเลยก็ได้นะคะตรงนี้หรืออารมณ์ประมาณว่าระหว่างเขากับคุณมันมีปัญหาคาราคาซังกันมาแล้วการเข้ากันไม่ค่อยได้หรือการจืดจางในความสัมพันธ์ในเมื่อเขาไปมีทางเลือกอื่นแล้วเขาไกลคุณด้วย นั่นแหละค่ะก็อย่างน้อยๆก็ยังมองในอีกหนึ่งมุมมองในมุมเดิมแบบเดิมก็คือรักแท้แพ้ระยะทาง นะคะรักแท้แพ้ความใกล้ชิดได้ทั้งนั้นตรงนี้นะคะหรือการปกปิดปิดบังนะคะเขาอาจจะรู้สึกว่ากับครั้งนั้นคุยกันเข้าใจกว่า นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะบางครั้งบางคราวเขาอาจจะเป็นการเงียบหายไปเลยก็มีนะคะเงียบหายไปเลยก็มีค่ะก็ระวังจุดเปลี่ยนดีๆนะคะระวังจุดเปลี่ยนแปลงดีๆเกิดขึ้น ไม่ใช่จุดเปลี่ยนดีๆระวังจุดเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเพราะว่าเขารู้สึกว่าการที่เขาไปมีทางเลือกใหม่อ่ะ บางทีน่ะ เขาอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของผลประโยชน์นะเพราะตรงนี้รู้สึกว่ามองเป็นผลประโยชน์หรือเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยแคร์อะไรปะ ก็ได้นะคะมองในอีกหนึ่งมุมมองเขาไม่ค่อยแคร์อะไรไหมถ้ามีทางเลือกใหม่ที่เขาไปเริ่มต้นได้เขาก็อาจจะรู้สึกว่า มันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกอะอารมณ์ประมาณนั้นยิ่งใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่เขายังไม่ ให้ความชัดเจนกับคุณแน่นอนอยู่แล้วเขาคิดว่ายังไงเขาก็มีสิทธิ์มีโอกาสทางเลือกใหม่ นะคะตรงนี้ด้วยนะแต่ส่วนบางท่าน เขาอาจจะรู้สึกว่า ปัญหาระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันเป็นการจืดจางถ้าเขากับคุณนะคะมันยังมีภาระยังมีความผูกพันต่อกันยังมีเยื่อใยต่อกันยังมีอะไรที่มันพัฒนาการกันลองกลับมาคุยกันลองแบบว่าพยายามทนพยายามอะไรอย่างนั้นอะพยายามคบกันไปนะคะลองดูแต่ถ้ามันไม่ดีจริงๆไม่แน่ค่ะ ความคิดของเขาชัดเจนแล้วหนึ่งเขาอาจจะตัดสินใจ ตีตัวออกห่างเพราะเขามีทางเลือกอื่นนะคะเพราะเขามีทางเลือกอื่น3 เดือนนี้นะ เพราะไพ่พยายามจะฟ้องมาว่าทำไมคนของคุณไกลคุณจัง หรือคนของคุณเขามีทางเลือกจะกลับมาคุยกับคุณจะกลับมาพัฒนาการกับคุณแต่บางครั้งบางคราวมันเหมือนกับว่า เขาก็มีทางเลือกอะนะคะก็เลยคิดว่าคุยกับคุณแล้วถ้ายัง ไม่ดีขึ้นนั่นแหละค่ะทางเลือกเขาแหละหรืออารมณ์ประมาณว่าถ้าเป็นคุณกระทำถ้าเป็นคุณกระทำก็ย่อมหมายถึงคุณคบกันกับเขาอยู่แต่คุณมีคนเก่าเข้ามาพัวพันในความสัมพันธ์ไหมนั่นแหละประเด็นเลยค่ะถ้าคุณมีคนเก่าเข้ามาพัวพันเขาอาจจะอยากจะได้คำตอบจากคุณก็ได้หรือปัญหาอะไรเก่าๆมันเกิดขึ้นมาใหม่เขาอาจจะอยากจะได้คำตอบจากคุณว่าสรุปแล้วคุณต้องการเลือกอะไร นะคะเขาก็ได้ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาอารมณ์ประมาณนั้น แนวโน้มอนาคตอันใกล้ หรือการตัดสินใจของคุณหรือความเป็นไป ในความรัก ความลับก็จะไม่มีในโลกอยู่ดี นะคะมันคาราคาซัง แต่สิ่งใดๆก็ตามปัญหาระหว่างคุณกับเขาที่มันคาราคาซัง แล้วคุณรู้สึกว่าเขาไม่แก้ไขปัญหาหรือคุณไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ ใดๆเสียต่างฝ่ายต่างต้องมีทางออก นะคะแล้วก็เชื่อว่าถ้าเป็นคุณกระทำคุณก็มีทางออกของคุณเพราะคุณมีทางเลือก ส่วนเขาเป็นผู้กระทำถ้าเขาเป็นผู้กระทำคุณก็ต้องรู้สึกแล้วล่ะว่า โอ้คนเราอ่ะเปลี่ยนแปลงไปแล้วอ่ะจะให้เขาใจกลับมาเป็นแบบเดิมมันไม่เหมือนเดิมยังไงก็ไม่เหมือนเดิมยังไงมันก็ยังมีความระวังระแวงอยู่ นะคะมันก็อยู่มันก็คบกันไปแบบระวังแล้วก็ระแวงตลอดเวลาเนี่ย มันก็ไม่มีความสุข นะคะนี่คือ ช่วงจังหวะ3 เดือนนี้ คนเปลี่ยนแปลงไปแล้ว นะคะจะให้อะไรทุกอย่างมันเหมือนเดิมเนี่ย อะไรมันก็ยากไปหมดละอะไรก็ต้องนั่งคอยระวังไปหมดละแล้วคุณก็รู้สึกได้ละว่าในเมื่อเขามีทางออกในเมื่อเขามีทางเลือกใหม่ของเขา มันทุกสิ่งอย่าง ทุกสิ่งอย่าง จะให้เขากลับมาแก้ไขหรอบางทีคุณก็คิดได้ในตัวเอง เขาก็คงไม่คิดจะกลับมากับปรับปรุงอะไรกับคุณหรอกอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะคุณก็อาจจะคิดได้ด้วยตัวเองก็ได้หรือคุณอาจจะต้องถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องตัดสินใจความทุกข์กังวลอยู่ในใจตรงนี้ นะคะว่าในเมื่อเป็นแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วอะไรต่างๆนานาบอกแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปใจคนเราเปลี่ยนแปลงไปนะคะต่อให้เขากับคุณพยายาม เหมือนเดิม คุณก็ต้องอยู่อย่างระแวง นะคะตรงนั้นแต่บางท่าน จะมองว่า บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่ามันสายไปแล้วก็ได้ กับความสัมพันธ์กับความรู้สึกในใจว่ามันเสียความรู้สึกไปเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนในบางเคสก็จะพยายามอยู่เช่นกัน ห่างจริง แต่จะพยายามเผื่อมีโอกาส นะคะเผื่อมีโอกาสมีความหวัง ว่าความรักครั้งนี้มันน่าจะไปรอดน่ะ มันน่าจะมีอะไรทิศทางที่ดีขึ้นน่ะเพราะบางท่านอยู่กินกันเป็นครอบครัว นะคะตรงนั้นน่ะบางท่านก็มีความหวังอยู่แต่ใดๆเสีย ทุกอย่างนะคะ ความหนักแน่นอย่างเดียว หนักเอาบอสู้อย่างเดียว ถ้าวันใดวันหนึ่งถึงคุณถึงกลับมาต้องกลับมาทบทวนแล้วล่ะเชื่อว่าหลายๆท่านอะเวลาต้องกลับมาทบทวนกับความสัมพันธ์เนี่ยแน่นอนอยู่แล้ว คุณมีตาชั่งในใจอะนะคะมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปแล้วอะซึ่ง ก็ไม่น่าจะเหมือนเดิมอยู่ดี นะคะก็ไม่น่าจะเหมือนเดิมแต่บางทีมันอาจจะต้องใช้ระยะเวลานะ ต้องบอกก่อนนะคะใครที่อยู่กินกันเป็นครอบครัวเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาพอสมควร นะคะตรงนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับคุณเหมือนกัน อย่าเพิ่งตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่น นะคะอย่าเพิ่งอะไรใดๆทั้งสิ้นมีโอกาสนะคะก็มีโอกาสค่ะที่จะกลับมาแต่ต้องใช้ระยะเวลาสักพักใหญ่ๆสักพักใหญ่ๆต้องประคับประคองไปให้ได้เท่านั้นเอง เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าคุณอยู่คุณระแวงไปแล้ว คุณเสียความรู้สึกไปแล้ว แต่มันต้องใช้ความอดทน นะคะต้องใช้ความอดทนตรงนี้ส่วนใครก็ตามที่เป็นแค่แฟนกัน ก็แค่จะบอกว่า ความชัดเจนที่เขาจะมีให้คุณอ่ะ คุณก็รู้สึกว่าคุณต้องกลับมาคิดอยู่ดีอ่ะคุณก็รู้สึกว่ามันยากอยู่ดีคุณก็รู้สึกว่ามีแฟนเหมือนไม่มีบางท่านมีเหมือนไม่มี นะคะกลับมาคนเดียว กลับมาบ้านเรามีแฟนแฟนกับเราไม่ได้อยู่กินกันกลับมาบ้านเหมือนคนเหงาอ่ะเหมือนคนโหวงเหวงอ่ะเหมือนคนอ้าว ฉันมีแฟนฉันเหนื่อยทำไมฉันไม่ได้รับกำลังใจทำไมฉันไม่เขาไม่ติดต่ออะไรมาเลยอะไรอย่างนั้นอ่ะ มันก็จะเป็นปัญหาละใดๆเสียบางท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงห่างเหินนะคะนั่นคือสำหรับบางคน แต่เรามองว่าใดๆให้ใช้ความพยายามก่อนดีไหม3 เดือนนี้บอกแล้วว่ามันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ นะคะ โอกาสมันมีพลิกผันได้ทั้งนั้นเลย แต่บางท่านก็เปลี่ยนไปเลยนะคะ เปลี่ยนจริงๆ เพราะรู้สึกว่าจะไม่ทน มันเหมือนกับว่า มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเหมือนกับมีคนเก่านะเหมือนกับมีการไปพัวพันกับคนเก่าอย่างนั้นนะ แต่ถ้าเป็นคุณ มีคนเก่าเข้ามา คุณก็ต้องเลือกคนเก่า แต่เขาเป็นทางเลือกคุณอะ โอเคไม่ว่ารูปแบบแบบไหนฝั่งเขาเอง เขาก็รู้สึกว่าความรักมันไม่พัฒนาเลยค่ะนั่นแหละดูคำตอบจากฝั่งเขาก็รู้เรื่องแล้วถึงแม้ว่าเขามีความหวังว่าเอ๊ะว่าความรักมันจะดีขึ้นหรืออารมณ์ประมาณว่า บอกแล้วว่าความรักเขาเลือกเขาอาจจะมีคนอื่นเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือก ถ้าคุณกับเขามันเป็นแบบนี้เขาเลือกทางเลือกค่ะ นะมันชัดเจนมากๆว่าเขาเลือกทางเลือก เพราะฉะนั้นก่อนที่เขาจะเลือกทางเลือกต้องทำอย่างไรที่ความรักจะกลับมาดี นะคะคนเราคบกันมันมีหลายรูปแบบมากเลยที่จะทำให้ความรักกลับมาดีแต่ส่วนบางท่านไม่ใช่แล้วเขาก็รู้สึกว่าก็ในเมื่อคนเรารักกันแล้วมันไม่น่าจะไปต่อกันได้ ทุกคนย่อมมีสิทธิ์ในตัวเองเขาอาจจะคิดแบบนี้ว่าเขาย่อมมีสิทธิ์ในตัวเองเขาต้องการไปตามหา คนที่เขาคิดว่าคนคนนั้น น่าจะใช่มากกว่าเข้ากันได้ดีมากกว่า นะคะ เพราะฉะนั้นปัญหาอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะกระทำหรือเขากระทำ ถ้าระหว่างคุณกับเขาแก้ไขปัญหาต่างๆนานาได้รักมันก็จะมีโอกาสได้ไปต่อ นะคะแต่ถ้าแก้ไขอะไรไม่ได้ก็แล้วแต่ ปัญหามันสะสมทุกสิ่งอย่างมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปค่ะ นะเกิดการเปลี่ยนแปลงใครที่ห่างเหินมาก่อนหน้านี้แล้วยังคาราคาซังในเรื่องของนิตินัยนิติกรรมจะมีเกณฑ์การดำเนินการในเรื่องของนิตินัยนิติกรรมในช่วง3 เดือนนี้ด้วย ไม่ว่าคุณจะดำเนินเขาหรือเขาดำเนินคุณจะมีในเรื่องของการ เคลียร์นิตินัยนิติกรรม เสียสละมาตลอด นะคะผู้ให้มาตลอด แล้วถ้าวันนี้เขายังไม่ได้เลือกกับคุณไม่ได้เลือกคุณคุณอาจจะกังวลว่าเขาไม่เลือกคุณหรือคุณกังวลว่าเขาไปเลือกทางเลือกใหม่ นะคะบางท่านก็พยายามในความสัมพันธ์เพราะบางท่านอยู่ในรูปแบบของความสัมพันธ์แบบมีผลประโยชน์ นะคะบางเคสก็รู้สึกว่าเสียสละมาตลอดแล้วยังเป็นแบบนี้อีก แล้วก็ยังมีโอกาสมีทางเลือกอื่นอีกหรือความชัดเจนในความสัมพันธ์ไม่มีเลยทั้งที่เราทุ่มเท ต่อไปนี้คุณอาจจะต้องตัดสินใจแล้วนะคะการออกจากวังวนเดิมๆหรือการจะทำให้เรื่องราวที่เป็นปัญหามันคลี่คลายมันอยู่ที่คุณหรืออารมณ์ประมาณว่าคุณอาจจะรู้สึกว่า คนที่รักที่สุดทำร้ายเราที่สุดต่อเราไม่รู้สึกเลยเรารู้สึกว่าก่อนหน้านี้เขาไม่คิดจะทำแบบนี้กับคุณหรือคุณอาจจะรู้สึกว่า โอ้โห นิสัยใจคอแท้ๆหรือการกระทำแท้ๆเป็นแบบนี้นี่เอง นะคะบางท่านก็เพิ่งมารู้สึกนะบางท่านก็เพิ่งมารู้สึกด้วยว่า ใดๆแล้วสิ่งในอีกหนึ่งมุมมองที่เรามองไม่เห็นกลับกลายเป็นเห็นนะคะกลับกลายเป็นเห็นเห็นอะไรธาตุแท้ นั่นคือประเด็น ที่ผ่านมาเหนื่อยมากเลยกับความรัก คิดว่าสิ่งที่คุณเหนื่อย คุณจะได้รับโอกาสความสำเร็จเขาจะมามอบใจให้นะคะแต่ตรงนี้มันไม่ใช่ เหนื่อยจริงๆ กลับมารักตัวเอง กลับมารักตัวเองให้ได้ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าความรักของคุณครั้งนี้มันไปต่อได้ ต่อไปนี้คุณต้องเหนื่อยออกแรงแล้วค่ะ ต้องใช้ความพยายามมากๆเลย การปลดปล่อยการปล่อยวางการเสียสละคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์การเสียสละ อาจจะต้องมีเกณฑ์การตัดสินใจเพราะบางท่านจะจบกันแบบปุบปับฉับพลัน นะคะตรงนี้ด้วยนะ มันหมายถึงการปลดปล่อยการปล่อยวางการเสียสละ ถ้าเขาไม่ยอมให้ความชัดเจนกับคุณหรือคุณกับเขาอาจจะมีข้อตกลงต่อรองการตกลงต่อรองคุณอาจจะรอคอยคำตอบจากเขาก็ได้ ถ้าคำตอบจากเขาไม่ให้ความชัดเจนอะไรใดๆกับคุณนี่แหละเขาเรียกว่าคือการเสียสละ ชาวโสดนะคะ ชาวโสดชาวตุล ว้าว3 เดือนนี้ เดี๋ยวตั้งแต่อาทิตย์ย้ายมาเล็งรักคุณ เป็นคู่สพลด้วยคู่ส่งเสริมกันด้วยคุณกำลังจะมีโอกาสความรักทางเลือกใหม่ๆเกิดขึ้น นะคะตรงนี้โอกาสมาแล้วค่ะของชาวราศีตุล บางท่านก็จะมีโอกาสมากๆเลยได้พบรักรักต่างถิ่นแดนไกลรักมาจากสายงานได้ไหมได้รักมาในรูปแบบการทำงานได้มาติดต่อคุณในรูปแบบการทำงานได้ทั้งนั้น นะคะ3 เดือนค่ะ เมษาพฤษภามิถุนา นะคะรวมไปจนถึงบางท่านมีโอกาสมากๆเลยการเดินทางชีพจรลงเท้า แต่ให้เช็คโปรไฟล์กันดีๆด้วยว่าคนที่เข้ามาเนี่ย ถ้าเขาผ่านการหย่าร้างเลิกลาหย่าร้างผ่านการมีครอบครัวมาแล้วมีลูกติดไม่เป็นไร นะคะเพราะตรงนี้ก็ฟ้องขึ้นมาให้เห็นแต่ถ้าเขามีคนอื่น ถ้าสมมุติว่าเขามีคนอื่นหรือคุณระแคะระคายว่าเขามาในรูปแบบแบบแปลกๆมาในรูปแบบเอ๊ะเขามีคนอื่นนี่ระแคะระคายอย่างนั้นน่ะนะคะ ก็เชื่อว่าใดๆแล้วเดี๋ยวคุณจะตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องเอง นะคะ ส่วนบางเคสจะได้คนมีตำหนินะอันนั้นนะบอกไว้ก่อนนะคะใดๆรัก นะคะมาพร้อมในรูปแบบอะไรเอ่ย บางทีความรักอะ มาพร้อมในรูปแบบของผลประโยชน์ด้วย มาพร้อมในรูปแบบของ ลูกบางทีเป็นลูกค้า บางทีเป็นในเรื่องของการติดต่อเจรจาธุรกิจบางทีมาในรูปแบบของเพื่อนร่วมงานก็คือผลประโยชน์ทั้งนั้นนะคะมาในรูปแบบไหนส่งเสริมนะคะชาวราศีตุลและบางท่านก็จะโชคดีจริงๆได้คู่รัก บางท่านโชคดี นะคะจะได้พบเจอด้วย มาในรูปแบบสายงาน เพราะตรงนี้รู้สึกว่ามันเป็นในเรื่องของงานการเปลี่ยนแปลงงานใหม่ เกิดขึ้นได้ โอกาสงานใหม่ๆคุณไปที่ทำงานใหม่แน่นอนอยู่แล้วค่ะดาวในหมู่เดือนอยู่แล้วนะคะคุณอาจจะมีใครสักคนอ่ะอยากจะมีพฤติกรรมแปลกๆพยายามติดพูดคุยกับคุณจังเลยอะไรอย่างนั้นน่ะ คุณก็ดูเอาเอง นะคะโอเค ส่วนในบางเคส รักมาในรูปแบบแบบไหน รักมาในรูปแบบของคนมีตำหนิรักมาในรูปแบบของคนไกลนะคะรักมาในรูปแบบของการติดต่อการงานทางไกลไปไกลๆอะไรอย่างนั้นได้หมดเลยค่ะของชาวราศีตุลแล้วแต่จะมองในมุมมองว่าชาวราศีตุลกว่าจะตัดสินใจเลือกรัก คุณเป็นคนที่ตรึกตรองไตร่ตรอง เพราะว่ามองว่าต่อให้คุณเป็นคนตัดสินใจเลือกรักคุณต้อง ความรักของคุณไม่ได้มีในเรื่องอาจจะเป็นฝั่งคุณที่ไม่ได้มีเรื่องความรักอย่างเดียวความรักของคุณคนคนนั้นต้องเหมาะสมต้องคู่ควรด้วย นะคะต้องเหมาะสมต้องคู่ควรต้องเข้ากันได้ดีคุณอาจจะไม่ได้มองในเรื่องความรักอย่างเดียวเป็นที่ตั้ง ก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องควบคู่คู่ขนานกันไป นะคะตรงนั้นอ่ะมีโอกาสนะคะมีโอกาส พบรักมาจากสายอาชีพวิชาการได้ เพราะบางท่านจะมีเกณฑ์การปรับโยกปรับย้ายก็มี นะคะรักทางเลือกใหม่กำลังจะเข้ามาอยู่ที่คุณแล้วค่ะส่วนบางท่าน จะเปิดใจรักกับใครใหม่ๆเนี่ยจริงๆอ่ะรักใหม่เข้ามาหมดเลยค่ะแต่บางท่านก็รู้สึกว่าตัวเองก็อยากจะบริหารเสน่ห์เหมือนกันนะหรือบางท่านคุณอาจจะรู้สึกว่ามีเข้ามาก็มีนะคะแต่เราก็ยังไม่ได้ว่าโอ้โหถึงขั้นขนาดที่ว่าต้องไปชัดเจนอะไรถึงขั้นขนาดนั้นนะคะหรือเป็นการคบค้าสมาคมกันแบบที่ไม่มีเงื่อนไขแบบไม่มีข้อผูกมัดอันนั้นก็คืออีกหนึ่งเรื่องถ้าเป็นแบบนั้นก็น่าจะอยู่ในช่วงวัยอายุเยอะละ นะคะ รักแบบว่าไม่ต้องมามีเงื่อนไขอย่างเงี้ย นั่นคือคนสำหรับคนที่อายุเยอะ ก็ได้แต่ใครเพราะว่าบางท่านเนี่ยความรัก มีหลายช่วงอายุเลยค่ะนะคะบางท่านก็ได้พบรักดีๆ พบเจอคู่ พบเจอเนื้อคู่มีด้วยค่ะแล้วในบางท่านต่อไปนี้การพบรักครั้งนี้จุดเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ หมายถึงอนาคตนะคะ ชี้ชะตาอนาคตนะ ชี้ชะตาอนาคตถ้าใช่มีเกณฑ์ลงเอยตอบมาให้แบบนี้ ถ้าไม่ใช่ เดี๋ยวคุณก็จะรู้สึกได้ว่าคุณจะไม่เสียเวลา นะคะมาในรูปแบบแบบนี้เช่นกัน3 เดือนนี้ค่ะแต่เชื่อว่ารักเข้ามา อยู่ที่คุณต่างหาก นะเพราะบางท่านแต่งกับงานก็มี ชีวิตนี้แต่งกับงาน นะคะแล้วก็รวมไปจนถึงอะไร ก็รวมไปจนถึง รักมาจากสายงานถ้าคุณไม่ได้แต่งกับงานรักมาจากสายงาน ได้การเดินทางการเปลี่ยนแปลงการยกย้ายงาน นี่แหละ สาเหตุของการเริ่มต้นความรัก รักทางไกลได้หมดเลยค่ะ นะคะ ส่วนในบางเคสก็จะมองในรูปแบบแบบว่า ถ้าจะบอกว่าเป็นเก่าๆเหรอ เรามองว่าคู่พรหมลิขิตเก่ามากกว่านะคะเนื้อคู่เก่ามากกว่า เข้ามาให้แบบนี้นะ ตรงนี้ฟ้องมาอยู่แล้วว่าเนื้อคู่เก่า คู่พรหมลิขิตเก่าๆนะคะจะเข้ามาในชีวิตค่ะ มาเริ่มต้นหรืออาจจะเป็นคนเก่าที่เคยห่างเหินกันไปแล้วกลับเข้ามาในชีวิตมาเริ่มต้นรักกันใหม่ได้ไหมได้อันนั้นคืออีกหนึ่งเคสด้วย นะคะน่าจะเป็นคนที่เคยห่างเหินกันไปแล้วเพราะปัญหาอะไรบางเรื่องบางราวนะคะห่างเหินกันไปเป็นปีปีอะไรอย่างนั้นอ่ะก็ปี2ปีอะไรอย่างนั้นอ่ะก็ไม่แน่ค่ะอันนั้นก็อาจจะมีโอกาสได้กลับมานะคะถ้าใครเป็นคู่ก็ต้องมีการโคจรกลับมาแต่ตรงนี้อาจจะหมายถึงคู่พรหมลิขิตเก่า นะคะตรงนั้นด้วยแล้วก็รวมไปจนถึงรักทางไกล ชาวตุลอาจจะมีโอกาสได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงทั้งงาน ทั้งการเดินทาง ทั้งชีพจรลงเท้าบ้านไกลๆย้ายไปไกลๆไปทำงานไกลๆนั่นแหละค่ะคุณกำลังจะมีโอกาสได้พบรักแล้วก็ในหลายๆท่านกำลังจะได้สุขสมหวังสมปรารถนา รวมไปจนถึงบางท่านใครที่เคยผิดหวังกับความรักมาอาจจะหมายถึงหมดจบวิบากกรรมความรักของคุณกำลังจะเข้ามาแล้วแล้วก็มองในมุมกลับตรงนี้อาจจะ เป็นการสิ้นสุด เป็นการเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับความรักคู่อดีตได้ นะคะตรงนี้ด้วยนะ โอเคน่าจะประมาณนี้ค่ะความรักของคุณ3 เดือนนะคะ3 เดือนคร่าวๆช่วงนี้ทยอยลงคลิปก็ไปติดตามกันได้นะคะ แล้วก็ใครที่ไม่ชอบเรื่องของความรักไม่อยากจะฟังความรัก คุณก็ไปดูคลิปในเรื่องของนู่นละ12ราศีเพราะคลิปนี้เป็นคลิปความรักใครที่ค้นหาคลิปไม่เด้งนะคะไปค้นหาที่ช่องได้ ขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยที่ติดตามรับฟังรับชม FC ที่ส่งกำลังใจเข้ามาในคอมเมนต์ นะแล้วก็ FC ใหม่ด้วยไม่ว่าคุณจะมาเข้ามา หรือคุณไปรับรู้ทางช่องทางแพลตฟอร์มไหนอ่ะก็ขอขอบคุณมากๆทุกๆท่านเลยค่ะนะคะขอให้ทุกท่านมีความสำเร็จความสุขค่ะชาวตุลช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแต่จริงๆจะบอกว่าหัวเลี้ยวหัวต่อทุกเรื่องด้วยนะคะไม่ใช่แค่ความรักอย่างเดียวเอาใจช่วยสำหรับชาวโสดชาวโสดกำลังจะมีโอกาสได้พบรัก นะคะ นั่นแหละค่ะความรักมาแล้ว โอเคน่าจะประมาณนี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะหลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะสวัสดีค่ะ